สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว มิสยูนิเวิร์สเมียนมาถูกทางการออกหมายจับหลังขึ้นเวทีชูป้ายสื่อสารถึงชาวโลก ชาวเมียนมาเรียกร้องชาวโลกขอให้ความช่วยเหลือประเทศของตนพร้อมทั้งช่วยปกป้องทูซาวินลวินมิสยูนิเวิร์สเมียนมาเพราะเธอนั้นถูกออกหมายจับหลังจากได้เดินทางมายังฟลอริดาสหรัฐอเมริกาเพื่อเป็นตัวแทนของประเทศเข้าร่วมประกวดมิสยูนิเวิร์สครั้งที่ 69 ทั้งนี้ที่ผ่านมาคนดังที่ถูกจับและถูกออกหมายจับนั้นส่วนใหญ่เป็นผู้มีอิทธิพลไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องหรือศิลปินซึ่งกรณีทูซาวิน ลวิน นั้นจะเกิดขึ้นคล้ายกับกรณีของฮานเลผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์เมียนมาที่เดินทางมายังประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมประกวดมิสแกรนด์ประเทศไทยก่อนจะแสดงออกและพูดถึงสถานการณ์ในเมียนมาทำให้เธอถูกออกหมายจับและไม่สามารถกลับไปยังประเทศบ้านเกิดได้เนื่องจากมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยในตัวเอง ด้านทูซาวินลวินเธอได้ให้สัมภาษณ์กับทางนิวยอร์กไทม์ก่อนที่เธอจะเดินทางมายังสหรัฐอเมริกานั้น เธอต้องคอยดูว่ามีชื่อเธออยู่ในรายชื่อทหารที่ต้องการตัวหรือไม่เพราะเธอเห็นรายงานบุคคลที่มีชื่อเสียงถูกควบคุมตัวขณะที่เขาพยายามเดินทางออกนอกประเทศ ทำให้เธอต้องสวมเสื้อฮู้ดและแว่นตาปกปิดตัวเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตในสนามบินย่างกุ้ง ฉันต้องการผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองและฉันก็กลัวมากเธอกล่าว หลังจากการเกิดรัฐประหารในเมียนมาขึ้น ทูซาวินลวินก็ได้เข้าร่วมเดินขบวนพร้อมกับประชาชนเมียนมาอยู่บ่อยครั้งเธอเล่าว่าการโจมตีของทหารทำให้ประเทศตกอยู่ในความหวาดกลัวทหารลาดตระเวนในเมืองทุกวันและบางครั้งพวกเขาก็ตั้งเครื่องกีดขวางเพื่อขัดขวางคนที่ผ่านไปมา ในบางครั้งพวกเขาก็ยิงโดยไม่ลังเลเรากลัวทหารของเราเองพวกเรา เจอเขาพวกเราทำได้แค่รู้สึกโกรธและกลัวเธอเล่าต่อว่า ทุกเย็นทางโทรทัศน์กองทัพจะออกหมายจับคนดังและประชาชนที่วิพากษ์วิจารณ์ระบอบการปกครองและหลายคนที่อยู่ในรายชื่อเธอรู้จักทั้งนั้นโดยทูซาวินลวินได้กล่าวว่าเธอนั้นอาจจะไม่ปลอดภัยหากเธอเดินทางกลับไปยังประเทศเมียนมาบ้านเกิด หลังจากที่เธอได้พูดถึงเรื่องราวสถานการณ์ในประเทศของเธอให้ชาวโลกได้รับรู้ ภายในเธอก็ไม่รู้ว่าจะเดินทางไปที่ไหนหลังจากการประกวดจบลง คนของเรากำลังจะตาย และถูกทหารยิงทุกวัน เธอกล่าวในวิดีโอที่ปรากฏขึ้นบนเวทีประกวดก่อนที่จะถึงรอบสุดท้าย ฉันอยากจะเรียกร้องให้ทุกคนพูดถึงเรื่องราวเมียนมาในฐานะมิสยูนิเวิร์สเมียนมานับตั้งแต่มีการรัฐประหาร ฉันจะพูดออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้เข้าไปรอบสุดท้าย แต่เธอก็ได้รับรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมไปครอบครอง จากการสวมชุดประจำชาติชิน ในรัฐชิน ด้านตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ อย่างไรก็ตามมีข้อมูลเปิดเผยว่าหลังจากจบการประกวด แล้วนั้นเธอเดินทางไปยังนิวยอร์กเพื่อไปหาบิวตี้เพื่อนชาวเมียนมาที่เป็นนางแบบในสังกัดแห่งหนึ่ง และจะทำงานร่วมกับเธอในสัปดาห์แฟชั่นที่นิวยอร์กที่กำลังจะจัดขึ้น จนกว่าสถานการณ์ในประเทศจะดีขึ้น หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากมติชนมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ